สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิภาชมชื่นนะคะ นักศึกษาปบัณฑิตห้องหกนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูรัชนกนะคะ เกี่ยวกับแรงบันแรงบันดาลใจในการทำอาชีพครูนะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้อาจารย์รัชนกเนี่ยแนะนำตัวแล้วก็เล่าประวัติส่วนตัวของตัวเองก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อาจารย์รัชนกชูจิตนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูปิ๊มก็ได้นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ แล้วก็จบประกาศนียบัตรวิชาชีพครูที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ ปัจจุบันนะคะก็สอน ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งระดับชั้นปวชและปวส ค่ะ ในระดับของนักศึกษา พาณิชย์และช่างอุตสาหกรรมค่ะ
โอ้โห ก็คำถามเนาะขออนุญาตถามอาจารย์ถามคุณครูรัชนกก่อนว่าทำไมถึงมาทำเป็นอาชีพครูค่ะ
อืม เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะ อาชีพครูถือว่าเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นอาชีพครูเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำมาหลากหลายอาชีพมากนะคะ มาจบอยู่ที่อาชีพครู เพราะว่าหนึ่งเราคิดว่าอาชีพครูเนี่ยมันก็คือเหมือนการให้บริการลูกค้าหลายๆคน ซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะที่ไม่เหมือนกัน เหมือนเรามองเด็กอะค่ะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ความสามารถเฉพาะตัวบุคคล เราจะมาบ่งบอกไม่ได้ว่าเด็กคนนี้ฉลาด เด็กคนนี้ไม่ฉลาด เด็กคนนี้เก่งหรือเด็กคนนี้ไม่เก่งก็ไม่ได้ เพราะแต่ละคนความสามารถไม่เท่ากัน และต้นทุนชีวิตในการเรียนรู้ของเขาก็ไม่เท่ากัน เช่นกันค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็อยากจะถามคุณครูรัชนกว่าเนี่ยอาจารย์เอ่ยคุณครูเนี่ยสอนในระดับปวชปวสเนาะซึ่งเป็นเด็กโตนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูนะมีวิธีการสอนอย่างไรให้เด็กเนี่ยแบบเชื่อฟังเราหรือว่าอ่าเชื่อมั่นในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนาะบางทีอายุเนาะเรื่องของอายุเนี่ยมันห่างกันไม่ค่อยไม่เยอะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ก่อนที่จะทำให้เด็กเชื่อมั่นในตัวเราได้เนี่ย เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเราก่อน ก่อนที่จะทำให้เด็กโอ้ฟังเราได้เนี่ยนะคะ ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คือแบบ สอนเด็กคือแบบอุ้ยมีการแบบ แอบร้องไห้ก็มีนะคะ เพราะว่า เด็กดื้อเนาะเราไม่เคยสอนเด็กมาก่อนแล้วอยู่ๆเรามาสอนเด็กช่างเด็กพาณิชย์ซึ่งอยู่ในระดับอายุที่ใกล้เคียงกับเรามากใช่ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเนาะ
เป็นอายุที่แบบไล่เลี่ยกับเราห่างกับเราแค่ไม่กี่ปี พอเราแบบมาสอนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
เหมือนเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยเนาะ
อ่าเหมือนเป็นรุ่นพี่เหมือนรุ่นพี่มาสอนรุ่นน้องอย่างเงี้ยเออเธอไม่เหมือนครูเลยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ สิ่งแรกเลยต้องเชื่อมั่นในตัวเราก่อนว่าเราจะต้องสอนเขาได้แล้วเราจะต้องเอาเขาให้อยู่หมัดวิธีการทำให้เด็กเชื่อมั่นในตัวเรานะคะหนึ่งเราจะต้องวาง อ่าเขาเรียกว่าวางบุคลิกของเราให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
อืม ค่ะ
เราจะไม่เล่นกับเด็กนะคะเราจะไม่เล่นกับเด็กในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไปดุไปด่าเขานะคะในไม่เล่นในที่นี้ก็คือ อ่า
ตีตัวเสมออย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ ใช่ไม่ไปตีตัวเสมอกันจะไม่เรียก เด็กนักเรียนว่าน้องจะไม่เรียกเด็กนักเรียนด้วยชื่อเล่นแต่เราจะเรียกเขาว่าหนูชื่ออะไรเราจะเรียกเขาหนูเราจะเรียกเขาลูกเพื่อที่อะไรเขาจะได้เชื่อมั่นในตัวเราว่าเอ้ย
เราเป็นคุณครูเนาะ
คุณครู ใช่คุณครูแบบ เหมือนพ่อเหมือนแม่เรานะที่อาจะคอยให้ความรู้กับเราแบบนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะยิ่งเราสอนเด็กโตเนี่ยคือเราจะต้องถ่ายทอดความรู้ให้เขาโดยที่เราแบบไม่กักความรู้และสิ่งที่เราจะต้องสอนเขาเนี่ยคือจะต้องเป็นสิ่งที่ เราต้องรู้มากกว่าเขาอะไม่ใช่ว่ารู้เท่าเขาแล้วคือแบบเขาก็จะมีความคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วว่าอะไรแบบนี้ค่ะเออ
ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้เด็กเชื่อมั่นนะคะที่สำคัญที่สุดเลยคือการวางตัวคำพูดแล้วก็การแสดงความรู้ทักษะการทำงานของเราทักษะการพูดหรือแม้กระทั่งเวลาเราจะให้เขาเล่นเกมหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี้ยค่ะเราก็จะมีวิธีการต่างๆเนาะใช่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็การทำอาชีพครูเนี่ยคุณครูรัชนกอะเคยท้อไหมคะหรือว่าอยากเลิกทำอาชีพครูอย่างเงี้ย
อืมก็มีเป็นบางครั้งนะคะที่แบบเอ้ยท้อ ไม่อยากทำละอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า พอเราย้อนกลับไปนึกคิดเนาะเราก็แบบ ทำไมถึงท้ออ่ะทำไมฉันไม่สู้
อืม
ความจริงอ่ะเรามีแบบอะไรในตัวเราอ่ะเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยค่ะเออมีแบบ เราก็มีความคิดสร้างสรรค์นะเราก็มีสิ่งที่แบบ
อยากสอนเนี่ยเนาะอยากถ่ายทอด
มัน ใช่มันเราอยากถ่ายทอดให้เขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เป็นแรงฮึดของเราอีกครั้งหนึ่งว่าฉันจะต้องไม่สู้กับแค่คำพูดมันจะมีนะคะคำพูดบางคำที่แบบเวลาเด็กพูด
บั่นทอนเนาะ
ใช่เวลาเด็กพูดกับเราเหมือนประมาณแบบสอนไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอออาจารย์แบบ ทำไมอาจารย์ไม่สวยทำไมอาจารย์อ้วนวันนี้อาจารย์แบบดูไม่อย่างเงี้ยคือแบบคำพูดเล็กๆน้อยๆบางทีเด็กเขาไม่ได้คิดอะค่ะ
โดยทิฐิ
แต่ด้วยความที่เราอะเราเป็นครูเนาะเราก็กลับเอามาคิดว่าแบบเอ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยค่ะเออมันก็เลยจะเป็นแรงบันดาลใจแรงหนึ่งที่แบบว่าด้วยคำพูดเหล่านี้หนึ่งสอนไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราก็เอาสิ่งเนี้ยค่ะกลับมาปรับปรุงตัวเราว่าในเรื่องอะไรที่เราสอนไม่รู้เรื่องแล้วเพราะอะไรทำไมเราถึงสอนเขาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เอามาปรับกับการเรียนการสอนให้ดีขึ้นทุกวันนี้ก็จะมีการปรับปรุงนะคะเวลาแบบเด็ก
เนาะ
กรอกแบบความพึงพอใจเนาะอาจารย์
อืมค่ะ
อ่าเราก็จะแบบยอมรับในข้อนั้นว่าเอ้ยบางทีเราก็บกพร่องตรงนั้นไปนะก็ไม่ได้คิดเสียใจหรือว่าไม่ได้คิดน้อยใจนะคะก็เราก็มาปรับแล้วก็มาคิดว่ามันจริงหรือเปล่าในสิ่งที่เด็กเขาสะท้อนมา
อืม
แล้วก็ เราปรับปรุงหรือยังหรือว่าเรายังไม่ได้ทำในข้อนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเป็นแบบความคิดที่ดีมากเนาะในเรื่องของการทำงานเนาะก็
ใช่
อะไรคือกำลังใจหรือว่า ความประทับใจเนาะเคยมีเหตุการณ์ประทับใจอะไรไหมคะที่แบบสำหรับในการสอนเนี่ยค่ะ
อืมมีค่ะส่วนใหญ่ความประทับใจก็ด้วยความเป็นครูอะเนาะเราก็จะประทับใจสิ่งที่ประทับใจก็จะมาจากนักเรียน เด็กนักเรียนหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าอยากเรียนกับอาจารย์อีกหรือแม้กระทั่งเราจบคลาสวันนี้แล้วเงี้ย เขาก็จะถามละพรุ่งนี้อาจารย์มีอะไรมาให้เรียนอีกไหมแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะก็คือเวลาเราไปสอนเด็กช่าง เด็กช่างเนี่ยเวลาเราพูดถึงการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนาะเขาก็จะแบบอุ๊ยแอนตี้อะไม่อยากเรียนแล้ว
เออแบบด้วยเป็นแบบภาษาเนาะ
ใช่ค่ะด้วยความที่มันยากแล้วมันมีความกดดันแล้วก็ความเครียดด้วยเงี้ยเราก็จะไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่เพิ่มความเครียดให้เขาแล้วก็จะไม่สร้าง จะไม่สร้างความกดดันให้กับนักเรียนแล้วก็จะหากิจกรรมอะไรก็ได้แล้วก็สอดแทรกความรู้ลงไปอะค่ะก็เลยจะทำให้นักศึกษาชอบพูดว่าอยากเรียนกับอาจารย์อีกเทอมหน้าจะได้เรียนกับอาจารย์อีกไหมปีหน้าจะได้เรียนกับอาจารย์อีกไหมแล้วพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกวิเราก็แบบมีแรงฮึดสู้เนาะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องหากิจกรรมไปให้เด็กนะเอ๊ะหรือวันนี้ฉันจะต้องไปสรรหาอุปกรณ์อะไรที่มันแบบน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอามาให้เด็กทำหรือของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากน้ำใจเราเงี้ยค่ะให้กับเด็กจะได้สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนให้กับเขาด้วยเงี้ยค่ะ
ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะในการอ่าทำงานเนาะถือว่า
ค่ะ
คือแรงฮึดสู้ของเราเนาะในการทำอาชีพครูเนาะแล้วก็เอ่อมีเคล็ดลับในการทำงานยังไงคะของว่าอาชีพครูเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยมันแบบงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม อืม ค่ะ อืมอันดับแรกนะคะก็เราต้องรู้ก่อนว่างานของเราเป็นลักษณะแบบไหนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำตารางเขาเรียกว่าตารางเวลาเนาะก็ คนเราอะเนาะมีเวลาเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะจัดการชีวิตเรายังไงนะคะก็มีตารางเวลาค่ะแล้วก็กำหนดเลยว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรบ้างอย่างทุกวันนี้ค่ะ อ่าที่วิทยาลัยเนาะก็จะมีการสอนแบบ on demand ซึ่งก็จะเป็นการสอนที่หนักกว่าปกติเพราะอะไร เพราะหนึ่งเราจะต้องเตรียมทั้งคลิปวิดีโอใช่ไหมคะอ่าใช่ทั้งเนื้อหาและที่สำคัญตอนนี้เราก็
คลิปวิดีโอเนาะเนื้อหาเนาะ
กำลังวางแผนของเทอมสองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องกำหนดละว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรก่อนหนึ่งสองสามสี่เงี้ยค่ะและที่สำคัญอย่าให้คำพูดที่ว่า เอาไว้ก่อนหรือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำอ่า
ผัดวันประกันพรุ่ง
ผัดวันประกันพรุ่งอย่างเงี้ยเอามาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช้ในชีวิตประจำวันเรา
ใช่ใช้กับชีวิตของเราเงี้ยมันก็จะทำให้งานของเรามันพอกขึ้นพองานมันเยอะขึ้นมันก็จะทำให้เราแบบ
กลายเป็นขี้เกียจ
ขี้เกียจใช่ค่ะไม่อยากทำละงานมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะต้องมีการจัดตารางเวลาของเราวันนี้ฉันจะทำสมมติเนาะวันนี้จะทำสามคลิปอ่าคลิปการสอนสามคลิปอ่ะก็ต้องทำให้เสร็จสามคลิป
ใช่
ถ้าสมมติว่าสามคลิปที่เราวางแผนไว้มันไม่เสร็จเนี่ยแสดงว่าวันนี้เราทำงานแบบไม่บรรลุเป้าหมาย
ไม่ไม่ไม่ลุล่วงของวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะมันก็จะแบบเอ้ยยังเหลืองานอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเราทำงานครบเสร็จหมดแล้วเราก็จะมีเวลาในการวางแผนของอนาคตอีกเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะก็คืออย่างน้อยทำงานให้ตรงเวลาแล้วก็ ส่งงานส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ตรงดิวอ่ะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรงานของเรามันก็จะไม่
เป็นการบริหารงานเนาะบริหารเวลาของตัวเอง
ใช่บริหารงานบริหารเวลาใช่ค่ะก็เลยทำให้แบบ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยยุ่งอ่า พองานเสร็จครบหมดเราก็จะแบบสบายใจละ
มีเวลาไปทำอย่างอื่นอีกเนาะ
อ่า ใช่ค่ะมีเวลาทำอย่างอื่นมีเวลาเตรียมสื่อมีเวลาเตรียมอุปกรณ์ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเยอะขึ้นค่ะ
โอเคอีกคำถามหนึ่งเนาะอยากจะฝากอะไรถึงครูรุ่นใหม่หรือว่าว่าที่คุณครูนะคะว่าในการทำอาชีพครู
ค่ะ อืม อ่าค่ะอาชีพครูนะคะถึงแม้ว่าเราจะได้เงินเดือนไม่เยอะแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้ให้ความรู้
อืม
คือเราสามารถให้ในสิ่งที่ เราสามารถทำได้หนึ่งเราอาจจะไม่ได้เก่งถึงขั้นเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลแต่เราคือคนที่สอนให้เขาเป็นได้ทั้งคุณหมอพยาบาลตำรวจทหาร
ใช่
นะคะก็ อยากจะฝากถึง ครูรุ่นใหม่หรือว่าที่คุณครูนะคะว่าอย่าท้อกับการทำงานนะคะถึงแม้ว่า ทุกวันนี้เราจะเหนื่อยนะคะแต่เหนื่อยอย่างมีความสุขค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูรัชนกมากนะคะก็ได้ข้อคิดแล้วก็ข้อปฏิบัติเยอะแยะมากมายเนาะที่สามารถนำไปใช้เนาะทั้งเรื่องของการทำงานเนาะแล้วตอนนี้ก็เรียนอยู่เนาะก็จะนำอ่าความรู้หรือว่าข้อแนะนำต่างๆนะไปปรับใช้เพื่อที่จะได้บรรลุเป้าหมายเนาะแล้วก็เป็นคุณครูที่ดีในอนาคตได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ